ตามกันต่อกรณีที่คนร้ายบุกเดี่ยวไปชิงทองน้ำหนัก 160 กิโลคุณผู้ชม
ครับ
ก็ขออภัย 160 บาท
ครับ
แล้วหลบหนีไปต้องบอกว่าตำรวจเก่งมากๆใช้เวลาเพียงแค่
อา
3 วันเท่านั้นสุดท้ายตามจับตัวได้แล้วนะคะ
ครับ
พอจับได้สารภาพปัญหาเดิมๆ เป็นหนี้เป็นสิน
โอ้โฮ
จะหาเงินไปใช้หนี้คุณผู้ชมไปดูคุณผู้ชมนี่เป็นภาพนิ่งนะคะ ที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บุกไปจับพันจ่าอากาศวรพจน์หรือว่าโอ อายุ 43 ปีได้ที่ห้องพัก ภายในค่ายทหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานี พร้อมของกลางสร้อยคอทองคำหลายเส้นเลยทีเดียว ปืน เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ วางเรียงรายอยู่ที่หน้าผู้ต้องหานี่แหละค่ะพร้อมทั้งรถกระบะอีกหนึ่งคันด้วย
ครับ
หลังจากเจ้าตัวใช้ปืนจี้ชิงทองน้ำหนักกว่า 160 บาท ภายในห้างค้าปลีกแห่งหนึ่ง สาขาบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 23 มีนาคมค่ะ
ครับ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวมาสอบสวนที่สภ.พระอินทราชา
อันนี้ต้องชื่นชมตำรวจนะเพราะว่าได้ตามแกะรอยขยายผลจากภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็พยานที่ไปเจอในจุดเกิดเหตุพบว่าก่อนก่อเหตุ1วันก็คือ22มีนาคมที่ผ่านมาคนร้ายขับรถกระบะไปจอดไว้ที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งใกล้กับห้างครับเพื่อที่จะมาดูลาดลาวถัดมา23มีนาคมก็ลงมือก่อเหตุไปจอดรถกระบะไว้ที่เดิมหลังจากนั้นใช้วิธีเดินเท้าไปที่ห้างก่อนจะตรงเข้าไปที่ร้านทองที่มีการก่อเหตุครับจากนั้นก็ไปว่าจ้างวินมอเตอร์ไซค์ให้ไปส่งใกล้กับจุดที่พักรถห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณ2กิโลเมตรครับแต่กลับให้ไปจอดระหว่างทางครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตรงนี้มันเป็นจุดอับไม่มีกล้องวงจรปิดใจเย็นด้วยนะครับคุณผู้ชมให้แบงค์50ไปแล้วก็รอเงินทอน20บาทด้วยนะก่อนจะหลบหนีไปครับแล้วมีการพบข้อมูลบอกว่ารถกระบะคันนี้ขับเข้าไปที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งก็เลยประสานขอเข้าไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุครับ
ค่ะ ทีนี้ทางจ่าโอเนี่ยเขาก็ยอมรับสารภาพเลยนะว่าเขามีปัญหาเรื่องของหนี้สิน ตัวเองก็พยายามที่จะหาเงินกู้แล้วนะคะ เพื่อที่จะมาชำระหนี้ที่มีอยู่ประมาณ 500,000 บาทแต่ไม่สามารถหาเงินได้
ครับ
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเองก็ขับรถกระบะมาจอดแวะเข้าห้องน้ำที่ห้างคุณผู้ชมคะ ทีนี้เห็นร้านทองมีคนเข้าออก ดูเอ๊ะเข้าออกง่ายดีเนาะ
ครับ
เขาก็เลยแบบวางแผนเข้าไปก่อเหตุส่วนทองรูปพรรณของกลางเนี่ยยังไม่ได้เอาไปขายหรือว่าไปจำหน่ายแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถูกจับได้เสียก่อนค่ะ ซึ่งช่วง 11 โมงเช้าเนี่ยทางพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ก็เดินทางไปเพื่อที่จะแถลงความคืบหน้าคดีนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าตำรวจเนี่ยทำงานเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น ก็สามารถจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
ครับ อา
ซึ่งเหมือนที่เราพูดแหละว่าคดีชิงทองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตำรวจจะจับได้เร็ว
ครับ
และอย่าลืมคดีชิงทองแถวแถวที่เพชรเกษมเนี่ยตอนนี้ตำรวจพยายามที่จะจับกุมนะ บอกว่าใกล้แล้วแหละ
ครับ
อีก 1-2 วันนี้น่าจะจับตัวได้ค่ะ
อา แล้วก็มีข้อมูลบอกว่าทองคำที่ชิงไปได้เนี่ยน้ำหนัก160บาทยังไม่ได้เอาไปขายนะแต่อยู่ระหว่างการเตรียมศึกษาข้อมูลผ่านออนไลน์ก็คือเขาไปศึกษาเตรียมการว่าจะมีการหลอมทองเหล่านี้
แต่มันไม่ง่ายเห็นไหมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยสุดท้ายถูกจับได้ซะแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ